สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐมอลตาในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐมอลตาซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อความพระราชสารมีดังนี้ พระท่านนายกิออสเวล่าประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐมอลตากรุงวาเลตตา ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐมอลตาข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวมอลตา ประเทศไทยและสาธารณรัฐมอลตามีความสัมพันธ์อันดีตั้งแต่มีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตต่อกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าประเทศของเราทั้งสองจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อสร้างเสริมความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายให้พัฒนาเพิ่มพูนต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา และจังหวัดสงขลา ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบเอ็ด นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังแปลงสาธิตการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดบ้านโคกชุมบกหมู่ห้า ตำบลบางขุนทอง อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส ทรงติดตามการดำเนินงานของศูนย์สาขาที่ สี่ โครงการพัฒนาพื้นที่บ้านโคกอิฐ โคกใน บ้านยูโย บ้านโคกชุมบก ซึ่งศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้ดำเนินการพัฒนาพื้นที่ สามหมื่นหกสิบห้า ไร่ ซึ่งมีปัญหาที่ลุ่มน้ำท่วมขัง ดินเปรี้ยวจัด และพื้นที่ทิ้งร้าง ทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน การปรับรูปแปลงนา ขุดคู ยกร่อง และก่อสร้างเส้นทางลำเลียง รวมทั้งการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ จัดหลักสูตรฝึกอบรมวิชาชีพ ด้านการปลูกพืชผัก พืชไร่ และไม้ผล ด้านปศุสัตว์ และด้านการประมง อีกทั้งสนับสนุนปัจจัยการผลิต อาทิ วัสดุปูนปรับปรุงดิน เมล็ดพันธุ์พืช พันธุ์สัตว์ และพันธุ์ปลา ให้สอดคล้องกับสภาพพื้นที่หมู่บ้าน และความต้องการของเกษตรกร ให้ประกอบอาชีพและพึ่งตนเองได้ ส่วนการบริการจัดการน้ำ กรมชลประทานได้น้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มาปฏิบัติ โดยการนำน้ำจืดจากคลองมูโนะและการแยกน้ำจืดจากคลองสุไหงปาดี มาปรับปรุงคุณภาพดินและน้ำ พร้อมกับนำหินปูนฝุ่นและปูนขาวมาปรับความเป็นกรดของน้ำ เพื่อให้สามารถนำน้ำไปใช้ในการเกษตร จากนั้นทรงติดตามการดำเนินงานแปลงสาธิตการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดของนายเดช มินทการ เกษตรกรในพื้นที่บ้านโคกชุมบก ซึ่งประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้เข้าร่วมฝึกอบรมกับศูนย์ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้เข้าร่วมโครงการเพื่อพัฒนาพื้นที่แปลงเกษตรของตนเองจำนวน เจ็ด ไร่ จัดแบ่งสัดส่วนเป็นแหล่งน้ำ สิบ ส่วน นาข้าว สามสิบ ส่วน พืชไร่พืชสวน ห้าสิบ ส่วน และที่อยู่อาศัย สิบ ส่วน แต่เนื่องจากพื้นที่มีสภาพเป็นดินเปรี้ยวจัด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทางศูนย์ได้สนับสนุน หินปูนฝุ่น โดโลไมต์ เพื่อปรับสภาพดินและน้ำ โดยเริ่มปลูกมะพร้าวน้ำหอม ปาล์มน้ำมัน และปลูกพืชแบบผสมผสาน รวมถึงเลี้ยงปลาและเพาะเห็ด ทำให้ปัจจุบันมีแหล่งอาหารบริโภคในครัวเรือน ส่วนที่เหลือจำหน่ายเป็นรายได้เลี้ยงครอบครัว จากผลสำเร็จจึงเป็นแปลงต้นแบบแหล่งเรียนรู้ดูงาน สร้างแรงจูงใจให้เกษตรกรในพื้นที่ใกล้เคียงอีก ห้า ครอบครัว อาทิ นายบุญ หะยะมิน หันมาทำการเกษตรอย่างจริงจัง โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทางศูนย์ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ในการปรับปรุงบำรุงดิน เพื่อการปลูกข้าว การปลูกพืชผักพืชไร่และไม้ผล การเลี้ยงปลาในบ่อดินเปรี้ยว จึงได้เริ่มปลูกมะพร้าวและกล้วย จากนั้นได้ขยายการปลูกผักไว้บริโภคในครัวเรือน และการปลูกพืชแบบผสมผสาน ทำให้ปัจจุบันมีผลผลิตไว้บริโภค และจำหน่ายสร้างรายได้ให้ครอบครัว โอกาสนี้พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวและเมล็ดพันธุ์ผักที่ได้จากการดำเนินงานโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์สำรอง เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในยามวิกฤตแก่เกษตรกรในพื้นที่ เพื่อใช้ทำการเกษตรต่อไป ทั้งนี้ในพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่บ้านโคกชุมบกมีการใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการทำนา สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ไร่เกษตรกรส่วนใหญ่ปลูกข้าวพันธุ์หอมกระดังงามีผลผลิตเฉลี่ย สี่ร้อยหกสิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี และข้าวพันธุ์สังหยดมีผลผลิตเฉลี่ย สามร้อยยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี ปลูกปาล์มน้ำมันในพื้นที่ขุดคูยกร่อง แปดร้อยยี่สิบหก ไร่มีผลผลิตเฉลี่ย สองพันสองร้อย ถึง สองพันหกร้อย กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี ปลูกยางพารา สามร้อยแปดสิบสี่ ไร่มีผลผลิตเฉลี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี การปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นผสมผสาน หนึ่งพันสิบสอง ไร่ได้แก่ลองกองมังคุดเงาะมะม่วงและมะพร้าว เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเก้า นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถบ้านรอตันบาตูตำบลกะลุวออำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาส ทรงติดตามการดำเนินงานของฟาร์มตัวอย่างในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสซึ่งมีทั้งหมด สิบเอ็ด ฟาร์มดำเนินตามตามพระราชดำริเป็นแหล่งจ้างแรงงานฝึกอาชีพแหล่งผลิตอาหารปลอดภัยจากสารพิษ แหล่งให้การเรียนรู้โดยการปฏิบัติและแหล่งทัศนศึกษาดูงานและท่องเที่ยว โดยดำเนินกิจกรรม สี่ ด้านได้แก่ด้านพืชเศรษฐกิจด้านการปศุสัตว์ด้านเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและด้านการแปรรูปผลิตภัณฑ์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกษตรกรส่วนใหญ่ที่เข้าศึกษาดูงานสนใจการปลูกพืชเช่นการปลูกผักในภาชนะต่างๆการปลูกผักในโรงเรือนแบบควบคุมการปลูกผักในแปลงสาธิตและการปลูกผักยกแคร่ มีราษฎรในพื้นที่เข้ามาทำงานในฟาร์มตัวอย่างแล้วได้เกิดการเรียนรู้ความชำนาญสามารถประกอบอาชีพการเกษตรมีรายได้เลี้ยงครอบครัวจากการปลูกผักและผลไม้จำหน่าย ฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถบ้านรอตันบาตูจัดแบ่งพื้นที่ดำเนินการ เจ็ดร้อยสิบหก ไร่เป็นสองส่วนคือโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงและโครงการฟาร์มตัวอย่าง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีเกษตรกรเข้าอบรมหลักสูตรต่างๆอาทิหลักสูตรการขยายพันธุ์พืชเช่นมะละกอฝรั่งและมะนาวจำนวน สองพันแปดร้อยสิบแปด คน การศึกษาดูงานเพื่อไปปรับใช้ในพื้นที่ตนเอง หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม คน มีการสนับสนุนให้เกษตรกรเลี้ยงแพะและพัฒนาสูตรอาหารเลี้ยงแพะเป็นสูตรหนึ่งและสูตรสองโดยใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในฟาร์มผสมเสริมอาหารข้นของสัตว์เช่นข้าวโพดบก ข้าวโพดบดกากปาล์มและขี้เค้กที่ได้จากกระบวนการแปรรูปปาล์มน้ำมันเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรผู้เลี้ยงแพะได้ลดทองได้ทดลองใช้คาดว่าจะช่วยให้ต้นทุนในการใช้อาหารเลี้ยงแพะลดลง โดยอาหารแพะผสมสูตรหนึ่งเฉลี่ยกิโลกรัมละเก้าบาทสูตรสองกิโลกรัมละสามบาทจากราคาในท้องตลาดกิโลกรัมละสิบห้าบาท โอกาสนี้ทอดพระเนตรต้นลำพูบริเวณใกล้ศาลาทรงงาน ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงปลูกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปลูกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพื่อขยายพันธุ์บริเวณป่าริมแม่น้ำบางนรา พร้อมทั้งทอดพระเนตรโครงการสะพานทางเดินศึกษาธรรมชาติริมแม่น้ำบางนารา เป็นโครงการของงานป่าไม้ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาสที่เห็นความสำคัญของพื้นที่ป่าริมแม่น้ำบางนาราประกอบด้วยป่าบกป่าชายเลนและป่าพลุ ซึ่งเป็นแนวเชื่อมต่อของระบบนิเวศที่ต่างกันหรืออีโคโทน ซึ่งแนวเชื่อมต่อนี้เป็นบริเวณที่มีการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมของป่าทั้งสามประเภทและแม่น้ำบางนาราเป็นหนึ่งในแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดนราธิวาส พื้นที่บริเวณนี้จึงเป็นแนวเชื่อมต่อที่สำคัญในจังหวัด โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.ก่อสร้างสะพานทางเดินศึกษาธรรมชาติริมแม่น้ำบางนาราระยะทางประมาณ สองร้อยแปดสิบห้า เมตร เพื่อให้เยาวชนและประชาชนได้ศึกษาระบบนิเวศและพันไม้จากป่าดังกล่าว ระหว่างเส้นทางมีศาลาย่อยสามหลังเป็นจุดพักและมีซุ้มป้ายสื่อความหมายห้าจุดประกอบด้วย ประวัติแม่น้ำบางนาราแนวเชื่อมต่อของระบบนิเวศที่ต่างกัน ชนิดพันไม้บริเวณเดินศึกษาธรรมชาติคุณค่าของป่าและโครงการปลูกป่าและป้องกันไฟป่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ งานป่าไม้ได้สำรวจพบพันไม้รวม ห้าสิบสี่ ชนิดป่าบกอาทิ สะท้อนรอกป่าชายเลนอาทิกงกลางใบใหญ่และป่าพรุอาทิหลุมพี ในการนี้ทรงติดตามการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ฟาร์มตัวอย่างบ้านรอตันบาตูและพื้นที่ใกล้เคียงซึ่งสำนักชลประทานที่ สิบเจ็ด ได้จัดหาแหล่งน้ำเพื่อช่วยเหลือพื้นที่ฟาร์มตัวอย่างและบริหารจัดการเพื่อช่วยบรรเทาผลกระทบความเสียหายจากอุทกภัยในพื้นที่ฟาร์มตัวอย่างที่เป็นที่ลุ่มใกล้แม่น้ำบางนารา จากนั้นทรงปล่อยปลาไทย เก้า ชนิดจำนวน เก้าสิบเก้า ตัวเพื่อเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำสร้างความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรสัตว์น้ำให้เป็นแหล่งอาหารให้แก่ชุมชนท้องถิ่น ทั้งนี้ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนราธิวาสได้มีการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำในแม่น้ำบางนาราเพื่อฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างประตูระบายน้ำและอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำเฉพาะถิ่น โดยขยายพันธุ์และปล่อยคืนสู่แหล่งกำเนิดพรุโต๊ะแดงเช่นปลาดุกลำพันปลาก้างพระร่วงและปลาเสือสุมาตรา เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังลานอาคารแปดเหลี่ยมศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเมืองนราธิวาสพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเอกรัฐหลีเสนผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนำคณะข้าราชการและเกษตรกรผู้ปลูกไม้ผลและแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรของจังหวัดนราธิวาสเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลไม้และของดีเมืองนรา อาทิลองกองตันหยงมัดรังแขทุเรียนและสตอ จากนั้นทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของจังหวัดชายแดนภาคใต้อาทิวิสาหกิจชุมชนส้มแขกกาลิซาจังหวัดนราธิวาส กลุ่มผ้าทอบ้านตอหลังจังหวัดนราธิวาสวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านกองพลทหารราบที่สิบห้าค่ายกัลยาณิวัฒนาจังหวัดนราธิวาส กลุ่มวิสาหกิจชุมชนอาหารทะเลเพื่อสุขภาพปัตตานีจังหวัดปัตตานี กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปกล้วยหินนางตาจังหวัดยะลาและกลุ่มอ่าวฮามีนบาติกจังหวัดนราธิวาส สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานงานพระราชทานเพลิงศพนายไกรศักดิ์ชุนหวันอดีตสมาชิกวุฒิสภา วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานคร ทรงเป็นประธานงานพระราชทานเพลิงศพนายไกรศักดิ์ชุนหวันซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งคอหอยส่วนบนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิริอายุ เจ็ดสิบสอง ปี นายไกรศักดิ์ชุนหวันเกิดวันที่ แปด ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เป็นลูกชายคนเดียวของพลเอกชาติชายชุนหวันอดีตนายกรัฐมนตรีและท่านผู้หญิงบุญเรือนชุนหวัน ด้านการศึกษาจบศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจากมหาวิทยาลัยจอร์จวอชิงตันกรุงวอชิงตันดีซีสหรัฐอเมริกา และศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาการเมืองจากวิทยาลัยบุรพศึกษาและแอฟริกาศึกษามหาวิทยาลัยลอนดอนสหราชอาณาจักร ด้านการงานในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นอาจารย์ประจำภาควิชารัฐศาสตร์และรัฐ รัฐสถาปนศาสตร์คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อาจารย์พิเศษคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากร ด้านงานการเมืองในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นคณะที่ปรึกษานโยบายของนายกรัฐมนตรีพลเอกชาติชายชุนหวัน หรือที่รู้จักกันว่าทีมที่ปรึกษาบ้านพิษณุโลก ผลักดันนโยบายด้านการต่างประเทศที่สำคัญสำคัญอาทิ นโยบายแปรสนามรบเป็นสนามการค้า การก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาว การเจรจาแก้ไข มาตรการกีดกันทางการค้ากับสหรัฐอเมริกา มาตรา สามศูนย์หนึ่ง และร่วมเจรจาผลักดันให้มีการก่อตั้งเอเปก หลังจากนั้นได้เป็นสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดนครราชสีมา ประธานกรรมาธิการการต่างประเทศวุฒิสภา เป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบสัดส่วน ทั้งเคยเป็นที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครด้านมลพิษและสิ่งแวดล้อม และด้านการจัดระเบียบเมือง เป็นเลขาธิการมูลนิธิศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร กรรมการในคณะกรรมการอิสระตรวจสอบ ศึกษาและวิเคราะห์ การกำหนดนโยบายปราบปรามยาเสพติดให้โทษ และการนำนโยบายปฏิบัติไปปฏิบัติจนเกิดความเสียหายต่อชีวิต ร่างกาย ชื่อเสียง และทรัพย์สินของประชาชน หรือคอตนนอกจากนี้เป็นประธานมูลนิธิฟรีแลนด์ องค์กรที่ทำงานด้านการต่อต้านการลักลอบค้าสัตว์ป่าและค้ามนุษย์ และประธานเครือข่ายแม่น้ำนานาชาติ International River Network ด้านครอบครัว สมรสกับนางอโนไทยชุนหวัน มีลูกสาวสองคน องคมนตรีเป็นประธานเปิดงานร้อยปีวันสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีที่จังหวัดลพบุรี วันนี้พลเอกนาพงษ์รัตนสุวรรณ องคมนตรีเดินทางไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดงานครบหนึ่งศตวรรษมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่เริ่มก่อตั้งจากโรงเรียนละวะศรีในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม และพัฒนาเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในการนี้องคมนตรีได้เยี่ยมชมนิทรรศการโครงการพัฒนาท้องถิ่นตามที่มหาวิทยาลัยราชภัฏได้น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติในการสร้างผู้เรียนให้มีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพมีงานทำและเป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัย ทั้งได้รับฟังการนำเสนอผลงานของนักศึกษาคณะต่างๆที่ได้นำความรู้ตามศาสตร์ที่เรียนลงสู่การปฏิบัติในพื้นที่จริง อันเป็นจุดเริ่มต้นให้เยาวชนมีใจรักในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นด้วยความเข้าใจในรากเหง้าวัฒนธรรมและเข้าถึงความต้องการที่แท้จริงของชุมชน อาทิการสร้างเครื่องสับย่อยผักตบชวาให้กับชุมชนเพื่อลดต้นทุนการผลิตปุ๋ยอินทรีย์จากผักตบชวา ระบบบลูทูธข้อมูลท่องเที่ยวจังหวัดลพบุรีเพื่อการท่องเที่ยววิถีใหม่ นวัตกรรมการสร้างทัศนคติที่ดีต่อวิชาภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนในโรงเรียนขนาดเล็ก การแปรรูปและเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ให้กับชุมชนที่มีอาชีพเพาะเห็ดจนทำให้มีรายได้เฉลี่ยเพิ่มขึ้นจากเดิมมากถึงกิโลกรัมละ สามร้อย บาท และการพัฒนากลยุทธ์ตลาดออนไลน์ให้กับชุมชนเครื่องจักสานเพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดเป็นต้น จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ